7 ชนิดต้นไม้ที่ใช้ตกแต่งน้ำตกเทียมนะครับ สวยถึกทน ทนถึกใครที่ปลูกแล้วตาย ใครที่ปลูกแล้วไม่เคยรอด เดี๋ยววันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมกับน้องอิง พาไปชม 7 ชนิดต้นไม้ที่เราแนะนำมือใหม่เลยนะ ปลูกแล้วรอดจะได้มีกำลังใจนะครับ มาถึงชนิดแรกกันเลย น้องอิง
เฟิร์นใบมะขาม
เอาขึ้นไปให้ผู้ชมดูสิ นี่นะครับ เฟิร์นใบมะขามที่น้องอิงยกให้ดูนี่นะ เดี๋ยวเราจะมาสอนตกแต่งบนน้ำตกจำลองของจริงเลยตัวใหญ่กว่าบ้านอีกนะครับ อันนี้ทาวน์เฮาส์3ห้องเลยนะ นี่เฟิร์นใบมะขามคุณสมบัติเป็นไงน้องอิง
ปลูกเองก็ไม่ตาย อยู่ร่มก็ได้ อยู่แดดก็ได้ อยู่ในน้ำก็ได้ ถึกทนมาก ตัวนี้แนะนำเลย
ชนิดที่2นะครับ เตยทองเตยทองนะครับ ไม้มงคลนะของไทยนะ เหมือนมีเงินมีทองเต็มบ้านนะครับอันนี้นะครับ เตยทองน้องอิง คุณสมบัติ
อึกถึกทนเหมือนกัน อยู่ร่มก็ได้ อยู่แดดก็ได้ แช่น้ำก็ได้นะ นี่ ต่อไป
ชนิดที่3นะครับ ที่เราแนะนำต้นนี้อะไรครับน้องอิง
มา
โอ้ยบังหน้าไม่ได้นะเอาไว้ตรงนี้ก่อนคุณสมบัติเป็นไงครับน้องอิง
คุณสมบัติก็คือทนแดด แล้วก็มีสไตล์สูงนะคะ แล้วก็ใบไม่ร่วง
โอเคเหมาะกับน้ำตกมากนะครับ เพราะใบไม่ร่วงเนี่ยงานเราก็จะน้อยลงนะ
ไม่ต้องเก็บใบที่มันร่วง
โอเคครับไม้ชนิดที่4นะครับ ที่เราแนะนำกันตัวนี้เลยครับ นี่อะไรครับน้องอิง
หนวดปลาหมึกด่าง
คุณสมบัติยังไงครับ
อยู่แบบไม่มีแดดก็ได้ แล้วก็แบบรำไรก็ได้ค่ะ
กลางแจ้งได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคครับ ใบไม่ค่อยร่วงด้วยนะครับ ตัวนี้แนะนำนะครับลำดับที่5นะครับ อันนี้กวักมรกตนะครับ แค่ฟังชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะครับ ตัวนี้ไม้น้ำเลยนะครับ ถึงเราจะไม่มีดินนะ เอาแค่แช่น้ำเนี่ยเขาก็รอดชีวิตได้นะครับ ปลูกแดดได้นะครับ ในร่มลำไรได้หมด ในบ้านก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แนะนำเป็นอย่างที่5นะฮะต้นไม้ลำดับที่6ของเรานะครับ นี่นางเอกเลยนะครับ ฟ้าประดิษฐ์นะครับ คุณสมบัติเป็นไงครับ น้องอิง
คุณสมบัติก็คือสามารถเพิ่มสีสันให้กับน้ำตกของเราได้
มีอะไรไหมครับ
ก็ทนแดดออกดอกตลอดปี
โอเค ปลูกแล้วสดชื่นนะครับ ดูสีดอกเขาแล้วกันนะครับ
สีสันสวยงามมาก
7นะครับ อันนี้พระเอกเลยนะครับ ขาดไม่ได้นะครับสำหรับน้ำตก พอเวลาใส่ลงไปในบนน้ำตกของคุณนะ น้ำตกของคุณดูแพงเลยนะครับ อันนี้สนเลื้อยนะครับ เห็นสภาพแบบนี้อายุหลายปีนะครับ เขาจะได้ฟอร์มที่เป็นบอนไซนะครับ ราคาไม่แพง ดูแลง่าย เป็นไม้กลางแจ้งนะครับ และเขาจะเลื้อยลงมา เวลาเราใส่บนน้ำตกนะครับ เขาจะเลื้อยลงหน้าน้ำลงมานะครับ น้ำตกเนี่ยของคุณเนี่ยจะดูแพงเพราะตัวนี้เลยนะครับ ลำดับที่7นะครับ คุณพลาดไม่ได้นะ สนเลื้อยนะครับ
ที่เราเอามาแนะนำวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาตกแต่งบนน้ำตกอันนี้เลยให้ทุกคนดู
ต้นใหญ่นี่เลยนะครับ
ใช่แล้วก็จะตกแต่งแบบเอามาตกแต่งให้ทุกคนดู
แล้วเดี๋ยวน้องอิงเนี่ยจะเป็นคนสอนนะครับ แล้วก็เป็นคนเทรนว่าต้นไม้ต้นไหนเนี่ยลงตรงไหนนะครับ เดี๋ยวป๊าป๊าก็พยายามไม่ยุ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแนวคิดของเด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะตกแต่งต้นไม้กันออกมาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ยังมีคลิปทำหินเทียมให้เป็นกระถางด้วยนะ หลายๆคนอาจจะเบื่อกระถางดำๆอ่ะ กระถางดำๆ กระถางน้ำตาล กระถางดินเผา วันนี้เราจะเอาหินเทียมมาทำเป็นกระถางต้นไม้ ไม่ให้มันเห็นตัวโคนต้น ไม่ให้เห็นความไม่สวยงามของกระถางต้นไม้นะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าเราทำได้ยังไงกันบ้าง
ใช่แล้วทุกคนก็จะได้รู้ว่า หินเทียมเราไปทำอะไรได้บ้าง
แล้วใครอยากจะให้เราทำคลิปแบบไหนเกี่ยวกับหินเทียมน้ำตกจำลองนะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ หรือใครมีเรื่องราวติชมเนี่ย ติชมกันไว้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครถูกใจคลิปเรา ไลค์แชร์สักหน่อยก็ดีนะ หรือ Subscribe สักนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับ